หนาวหนาวอันนี้ย่านปวดข้อ อันนี้เป็นหมอนยางพารา
จะโอ้ยบ่ได้ ลูกข่อยแต่สินอนบัดนี้
ขอลายเส้น
นอนอย่างดีแล้วนะนี่
ขอลายเส้นนี้พอเนี่ยบัดนี้
ถ่ายรูปบ่พ่อ
เบิ่งแน่เป็นตานอนอย่างหันแต่อยู่บ่ยากับนอนบ่ลุก
มันคือหยังนี่บ่
หมอนยางพารานี่เป็นเส้นอันนี้พ่อลูก
พ่อถ่ายรูปบ่
ถ่ายให้เห็นหน้าแน่ถ่ายโอ้ยเนาะ
เอา
มีหมอนปากกาอยู่
อย่าตก การอย่าตก
มีปากกาเมจิกบ่พอ
การอย่าตก
เออ
ตอนนั้นน่ะ
มื้อนี้มาแก้เบิ่งแก้มือครับคุณนั่นไปเบิ่งนะฝนตก
นั่นมาสอน
ฝนตกมันนั่นอยู่ใส่เกิด
อยู่เปิดวงครับ
โอ้เปิดวงฮอด6 ทุ่มบ่ได้นอน
เออ
ไปพี่น้องครับ
แล้วจะลุกไหมเนี่ย
ของหนูก็พกแต่ว่ามื้อวานน่ะเมจิกเบิดแล้วบัดทีนี้ก็เลยเอาไปเขียนป้ายเพิ่นแล้ว
หมอนยาง
มันเป็นยางพาราแบบใดบ่ข้างในบ่ข้างนอก
แมนมันยางพาราแท้
อันนี้ไอเนนพ่อหมอนรองกระดูกช่วยได้
เออนั่นเห็นปะ
เออนั่นเห็นว่าคุณหมอบอกแล้ว
คอตรงคอ
ไปแกของเพิ่นเสย
นี่แหละ
บ่ได้แก่พอหยุดมาแก่มัน
ต้องกินไปรุ่นประจำเรียกกันวางสัน แก้หมอนรองกระดูกได้ด้วย
เอียงไม่ได้ เอา
นี่เป็นความนิ่ม
เส้นไหนเนี่ย
เอาไว้ในรถประจำเป็นนั่นอยู่
ใช่ค่ะ
เส้นไหนแน่
เป็นอย่างที่นี่
ยักต่อยหน่อยต่อยใหญ่
สวยไว้ก่อน
เออไว้ก่อน
ฮะ
มีลิปสติกแต่ว่าเรียกเอา
เอา
แต่ว่าแม่มี
นี่แหละ
แม่สีอื่นบ่ได้ เอา
คนมีกระแส
ไม่แก้มเอาไว้เลยโอ้ไทย
เดี๋ยวเรา
เนี่ยพี่มอนนั่นนี่
ไม่กิ๊กให้เพิ่นเลย
เอานั่นยกมาเลย
ไม่กิ๊ก ไม่ต้องไม่กิ๊ก
เอาไว้เดี๋ยว
นี่แหละนี่จะมาดูคนไทยลูก อันนี้กล้องพ่อกล้องพ่อกล้องพ่อ ไปลูกสาวผมไปให้ลูก เอาน้อยในเบื้องนี้น่ะคือว่าหมอน แค่หมอนรองกระดูกได้
ใช่ มันช่วยได้
เอา มันห้องกระดูกแค่ไหนคือว่าห้องกระดูก
หมายถึงว่าตรงคอไง มันป้องกันการเกิดหมอนรองกระดูกที่คอ
อ๋อหมองก็
ตกกดทับหน่อยไหม
อย่าปึกไรงอนอย่าปึกไหล
กับพวกหูเนาะ
คนมีกระแส
ลาย
ว่า
นี่
จะเพิ่งไล่ทางไว้คือหยังเอียง
จะมาใส่ได้บ่ได้ดอกอันเก็บสะสมไว้ เดี๋ยวหลุดเป็นน้ำนั่นล่ะ
เออเป็นอีหลี
คือหยังเอา
อ้าว ขายของบ่ได้อีกแล้วกู
มันคือบ้านคือเมียงคน เอาคือว่า
ไหนเด้มาก
เขาเลิกทุ่มนึง แล้วทุ่มแล้ว
ตัวอะไรไหม
ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว
พอท่านได้ยกมือขึ้นบายบายมันมีติด
เนี่ยใกล้แล้วล่ะ
คือไม่อย่างมากวนยังไม่แก้ปะเนี่ย
เอาต้องสวยไว้ก่อน เราจะไปเทส
เลิศเลิศ
แมนบ่ล่ะลูก มันใช่ไหมน่ะพูดอ่ะ
สาวนี้
เนี่ยแหละ
ไม่หอจีบ
อันหมูจอบเบิ้งกันไหม
ลางามบอสันถาม
นี่แหม ถ้าจอบเบิ้งแหมอยากแต่งคือเขาติลูก
เราไม่อยากเบิ้ง
เวลาอยากแต่งคือหมูติ
เพื่อนฝาก ด้วยนะครับคนมีกระแส
นี่แถวตาเนี่ย
ผู้หญิง เป็นจะได้1 วัน 1 ล้านวิวป่ะเนี่ย
งออยากแต่งหน้านั่งเลย
หนึ่งวันหนึ่งวิว
แต่ว่าวิวนั่นผู้หญิงสิเบิ่งให้อยู่ดอก
เออ วิวนั่นเป็นของอุ้งอิง
เซ็กเศร้ากับหูจักขึ้นเวทีเนี่ย
เออ
เออ
ก็คือ
บอกเพื่อนแล้ว
มือวัดรองก้อนมูได้หนูนี่
เอา
แล้วมีมือวัดมีงอน้อยเดี๋ยวรองผู้เดียวใช้ดนตรี
บ่มีผู้ใดร้องก็จับไม่ร้องเลยหรอก อะเลิศ คนนี้กัน คนมีอันนี้คนนี้อันนั้น
กระแสยัง
ไปไหนจังหวัด
กระแส
แกลง
เอามาจังไรเนี่ย
บ่ตอนนี้
เอาบอกมันได้นั่นแหละ
บ่ทันได้
นี่ ก็ได้ยินเสียงร้องเลย
ข้าวเหรอ
เอาไปหอด
มาอีกไหมนี่
ใส่จันผิวหนัง
ไม่อีกบอ
ถามกันเลยถามว่า
ไม่ตัวมันอยู่
ไหน ไปอุ้งยิงอ่ะ มีอุ้งยิง เรียนเป็นนักเอกเอ็มวี
แม่นเป็นคนดังมาเลย
ไหว
มีจ้าง
ว้า
ไหว
จ้างบอ
วางสันบอก
บ่ก็สิ ค่อยๆทยอยใส่ไปเรื่อยๆหรอก
เอาเฮ็ดจังไหนลองเฮ็ดดูเอาวิธีไปอ้อนวอนอุ้งอิงน่ะทำยังไง
มีหอดพรบ่เดี๋ยวนี้
สิพันมือและจะบาทใช่ปะ
ฮะ
ให้เงินเส้นนะคะ
บ่ก็สิอยู่นำกันนี่แหมก็สิ
เออ
ยายสดงดเชื่อเบื่อทวง
บ่อยู่
แม่ใจสดงอดเส้น
ไปเรียนให้แน่โถ
ไหวพร้อมเด้
เอาแล้วเบิ่งแล้วเบิ่ง
ไม่แล้วไม่แล้ว
ไปเรียนแน่โถ
ตายแล้ว
เดี๋ยวนี้นะครับ
จอดเงางอกปันขี่กระป๋อม
เดี๋ยวนี้นางเอกนี่กำลังอ่อนวอนอยู่แต่ว่าพระเอกของเรื่องไปบอกไปพระเอก
ยังบ่ทันไปบอกครับพระเอก
ผู้ใด
คนมีกระแสเอาเป็นว่าคนมีกระแส เพลงนี้ต้องคนมีกระแสเท่านั้นจังสิได้เป็น
เพลงหยัง
พอจูได้แสดงบ่
บ่ให้เราเรียนบ่ให้พ่อโจเรียนนี่
ได้หยัง
เอาลูกสาวคนเรียนนี่บ่
นี่คนบ่มีกระแส พอจูบ่มีกระแส
แต่ว่ากระแสยังจอด
เพลงใหม่ล่าสุดง้อน้อยครับกำลังตอนนี้
กำลังสิ
กำลังสิแล้ว
กำลังสิจวด
กำลังสิจวดแล้วเพิ่นก็เลยมาหานางเอกเอ็มวีก่อน
เอาหยอดหยดหยดมัน
สิมาอ่อนว่อนนี่เดี๋ยวนี้ มาอ่อนขวานั่งนี่ไอ้พี่
เอาว่ากันตัวที่เป็นพยานหลักฐานให้
เราเพื่อนเนาะ
เออเพื่อนกันแล้ว
เออ
ใครเพื่อนเธอ
เออ
ถามข้ามครับ
ไม่รู้นะไม่รู้นะ
เพลงดี ใช่ครับผมเพลงที่มีกระแสนะครับ
ได้บ่น้องเอ้ยสำเร็จบ่น้องล่ะ
ขอบคุณทุกกำลังใจนะ
บ่เป็น
ค่าตัว
ครับ
ค่าตัว
ตัวแพงเลยผมว่าสิทยอยใส่ไหม
ยังแชร์ได้อีกนะครับกดไลค์กดแชร์ได้อีก
เอ้ สัญญาส่งงวดจักปี
เอา
รถตะเกาหาปี7 ปีนั่นละ
เออ 5 ปี
แมน
7 ปี
ม
เอาจังสี่ซะ
ี
ผู้หญิง จัก8 ปีไป
โอ้โห
แม่
ผ่อน
พี่มอสมาจากไหน
ไม่จริงว่า
ไม่ยอมแล้ว มา8 ปีจังได
เอามันเอา เรียนให้น้องให้นุ่งได้บ่
เอาคือว่าเพี้ยน
อันไหนว่าหันก็มาเปลี่ยนโอ้
ว่าเพี้ยน ว่าหันคือว่า
ย
บ่อันนี้โดดก็พี่หมอนอ้วน
เพี้ยน
เอาได้จักคนแล้วพระเอกนางเอกของเรื่อง
ฮะ
เอาได้บ่อยพระเอกคน
บ่หาผู้ใดมันบ่อยู่ หาไว้
หาไว้
หาเสียคนไปหาเสียคนใจดี
ไปคุยแล้วพอจูก่อนค่ะว่าสิมาถามเขา
แมน ต้องถามพ่อตะวันปะนะ
ต้องขออย่าง
พ่อเป็นนะการพ่อว่าให้เรียนก็ได้เรียนเลย
หมอต้องให้ค่าโต๊ะพร้อม
เส้น
ค่าโต๊ะ 300,000ค่ะ
8 ปีวะ 8 ปี8 เออขัน300,000 พอได้
ปาด 8 ปีพนาเอง
โอ้
แต่ว่าต้องผ่อน8 ปี
โอ้ยบ่คือดอกแม่
300,000 8
มี
ว่า
ปีโอ้แม่นหน่อยๆดิ
เงินดาวบอกก่อนสิพอนนั่นต้องมีการว่างมาจอกมาจำก่อนเด้
ดาวไว้5,000ไป
เออ
โอ้
เอาเรื่องนี้ผมก็รับรู้นะเด้อ
ยยอด 300,000ดาว 5,000
คอยรู้แต่ว่าเพลงนี้ต้องคนมีกระแสเท่านั้น
หอดก็บ่ได้หอดพ่อครึ่ง บ่ได้หอดพ่อ
เอา
เออ
เปอร์เซ็นต์
มาว่อนคนดังเนี่ย
เดี๋ยวพอว่าเพลงนี้ก็อีก3 ปียังสิเขียนแล้วดอกว่านั่นเนาะ
แม่นมเฝ้านอนก่อนนี่เราก็ขึ้นจากเด้อ นอนได้นอนดี
เอาคลิปนี้ไว้แค่นี้
มันจะได้ก็บ่อิ่มติ
ตำ
ครับพี่น้องครับคลิปหน้าครับ
หมกยมบอก
โอ้
เอาไปแล้วบ่
ที่เสียงเงียบ
บ่มาสดเลย
พี่
เป็นแซ่บเลย
ตำกล้วย
ห้องน้ำบ่มีบ่
กินตำกล้วยกันบ่แฮมก้อนผู้นั้นเป็นปอบ
ห้องน้ำอยู่ใส่
แมน
ห้องน้ำที่ไหน
เออห้องน้ำนี่ใส่
ยามมาให้
อยู่ตรงนี้หรือว่าเข้าบ้านอาจารย์บี้ก็ได้ แต่ว่าย่างตรงนี้
ย่างตรงนี้เลย
เพราะว่าถ้าไปฝุ่นเพราะว่าคน
แต่ว่าคนหลายอย่างนี้ล่ะ
สีลาย
ไกล
ถ้าไปทั้งนั้น
แมนถ้าทางนั้นคนหลาย
แต่ว่าคนหลายอย่างนี้
เนี่ย
ไปตรงนี้แหละ
ว่าบางทีแม่คนหลายไหม
ไปมองบ่คนหลายบ่ได้
เอาหลายอยู่บ่
คนนอก
ข้างมองจอดรถ
เขามา
เมื่อนั้นก็ไปขอเขาบ้านเพิ่น
เพราะว่ามันนี้มันเป็นงานบ่ว่ามันก็เสีย
แต่ของครูบี้เนี่ยโอเคเลยค่ะ เป็นอยู่ใน เหมือนคลินิกไอ้น้องเพื่อนน่ะ อยู่ในบ้าน เจ้าเฮ็ดคลินิกครับ
บ่มันต้องย่างพาคนไปบ่
ใช่
นั่นโอ๊ยก็จังซั่นแล้วมันสิบ่ได้เข้าห้องน้ำได้แล้วก็ออกจากห้องน้ำมันก็สิบ่ได้เข้ามาง่ายจังซี่แหม
อืม ผ่านไปอยู่
แต่เฮาหุ่มแล้วนี่แล้วกับบ่ทันได้ไปใส่อยู่นี่ส่วนผู้อื่นมาหุ่มเด้
อืม
เพราะว่าคันอ้อมสังกะสีคนนอกที่เขามาหม่องงานบ่ได้ มันนี้มันบ่มีสังกะสี
เนี่ยข้างหลัง
อ๋อ
เขาก็จะบอกออมสักสีเลย
บ่งานเป็นงานแบบ
งานฟรี
งานที่
พุ่มอย่าง
คุ้มยากเลยถือว่าสะกันสนั่นบุ
ก็ยังว่านี่แหละแต่ส่ำนี้ก็ซะ
คุณบอกว่าแต่รถแห่จะซื้อต้องตีกัน
ตำรวจแห่ก็ยัง
อุ้ย
อุ้ย
จะมาตีกันตอนหลังถึงก็พ่อ
ว่าไง
จะตีกันติ
โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ขอไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะคะ
ห้องน้ำใครเนี่ย
อย่าลืมเข้ากลุ่มนะคะ129 บาทจ้า
ร่วมนาจ